วันนี้จะพามาชมคลิปที่สองกันนะครับ ก่อนหน้านี้โจมีการแนะนำรถที่เพิ่งเข้ามาในโชว์รูมนะครับ ก็เป็นรถเดิมๆก่อนติดตั้งชุดแต่งให้กับลูกค้านะครับ วันนี้ก็พามาชมดูว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มติดตั้งชุดแต่งต่างๆ วันนี้มีการติดตั้งชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ แนะนำกันอีกครั้งนะครับสำหรับคันที่อยู่ข้างหลังโจก็คือ Navara King Cab รุ่น เอส แอล นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เป็น Euro ไฟว์ แล้วครับ ไปชมกันนะครับว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็มีการกำลังจะติดตั้ง กระบะ liner นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังติด ถอดน็อตอยู่นะครับอันนี้ก็ติด กระบะ liner ซึ่งเป็น สำคัญเลยนะครับ กระบะต้องมีพื้นรองกระบะ liner ติดตั้งให้ทุกคันนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะมี คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับ เป็นหมุดสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ ล้อแม็ก ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วยาง all terrain นะครับ ติดตั้งให้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นล้อกระทะเหล็กขอบ สิบหก เท่านั้นนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสไตล์ออฟโรดไปแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ นี่แล้วก็มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง เดิมจากโรงงานไม่มีบันไดข้างนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งบันไดข้างเพิ่มเติมไปให้แล้วนะครับ นี่มาดู คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับ ก็ติดตั้งไปเสร็จแล้วแต่ ด้านหน้ายังไม่ครบนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังค่อยๆติดตั้งอุปกรณ์ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตัว Cab เอส แอล คันนี้ก็เป็นการติดตั้งชุดแต่งเต็มเลยนะครับ ในสไตล์ออฟโรดนะครับทีมก็ติดตั้งไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อนะครับครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็กำลังติดตั้งบันไดข้างกันอยู่นะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มนะด้านหน้านะครับ ก็ติดตั้งแล้วไปบางส่วนนะครับ ด้านท้ายก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ แล้วก็ ชุดแต่งต่างๆ ภายในก็มีการเปลี่ยนให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอเครื่องเสียงกล้องมองหลังนะครับ และแม้กระทั่งเบาะหนังก็มีให้เพิ่มเติมไปเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นในการออกรถนะครับสำหรับคันนี้ก็ ลูกค้าก็ จบโปรที่ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ roll bar ต่างๆนะครับ สไตล์ออฟโรดก็ยังมีให้นะครับ เดี๋ยวไปชมในคลิปหน้ากันต่อนะครับว่าออกมาเบ็ดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะว่าหลายจุดเลยนะครับ ตัวอักษรแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆ ที่จะติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สนใจการแต่งรถสไตล์แบบนี้ก็ทักมาหาโจนะครับที่ ศูนย์หก ห้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ เก้า แปด นะครับ โจอยู่ที่นิสสันเอ็กซ์ชัวบางบัวทองนะครับ